มาเยอะจังวะ
ใครมาเยือนเนี่ยพี่น้อง ฮะ ชายบ้านไร่เนาะ
ไม่ใช่ ชายบ้านสวน
ชาย อ๋อ ชายบ้านสวน
<laughs> ชายบ้านสวน
แพนกล้องมาทางนี้หน่อย อู้ ไอ้หนุ่มร่มเทา เนี่ย
ไอ้หนุ่มหน้านวล
ไอ้หนุ่มหน้านวล <laughs> ดัมซิ่งดินดูด เออเนาะ เข้ากันดิ
หนุ่มหน้านวล
ไอ้หนุ่มหน้านวล ดัมซิ่งดินด่วน
เด็กว่าเรานินทาเขา
อ๋อ ใช่เหรอ เฮ้ย พี่นิด
นะ
อายเขานะ มีแต่ช่องดังมาเลยนะ
เออ มีแต่ช่องดังๆ เลย ออกตัวแบบ
อย่า
ออกตัวดำเลย
ออกตัว
ดับเลย
พี่อะดับเลย
วางแล้ว
เอ้ย มันก็วางแล้ว เดี๋ยว
เอ้ย วางก่อน
เดี๋ยว ออกตัว เดี๋ยวเขาจะรอตอนเราออกตัว เดี๋ยวออกตัวยกล้อโชว์ รถเราต้องทีมงานรถแรง
มาแม่งโคตรกดดัน เฮ้ย ออกไวจังวะ
ออกแค่นี้ออกไม่ได้นะ เออ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย อย่าจมนะ อายเขา เออ เฮ้ย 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 ไอ้ยะ เออ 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 เปรต เปรตเลยวะ เออ เดี๋ยวจอดส่งผมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปหุงข้าวให้
เดี๋ยวรอ
ให้กิน
รอให้ฝุ่นหาย
โอเค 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 เราน่าจะได้คุยกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ฝุ่นถึงหายอ่ะ
เดี๋ยวคุยกันก่อน
อ๋อ ไปคุยกันก่อนเนาะ เออ
โคตรโล่งอกโล่งใจ
เป็นไร เดี๋ยวอายกล้องนะพี่ ฮะ
เหมือนหลบกระสุนไงไม่รู้อะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่เหรอ
เวลาคนมาถ่ายเยอะๆเนี่ย มันกดดันใช่ไหม เหมือนเราเป็นสิววันหนึ่ง
<laughs>
เหมือนเขาบีบอะ บีบออกไม่ค่อยโล่งใจ ถ้าบีบไม่ออกเลยมึง
เออ เดี๋ยวนะ ฝุ่นหายยัง หายแล้วนะ โอ้ มีคนดังมาเยือน เดี๋ยวเรียกกินข้าวก่อน เฮ้ย กินข้าว กินข้าว มา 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 ไม่แน่นเหรอ ไอ้ เดี๋ยวไปลืมสวัสดีอ่ะ เดี๋ยวไปสวัสดีก่อน สวัสดีครับ ชายบ้านไร่
มาแล้วเหรอกับข้าว
มาแล้ว มากินข้าวด้วยกันเด้อ ฮะ อะไรพี่
กลัวเขาหักข้าว
โอ้ย ไม่หักหรอก ไม่หักหรอก ไอ้เจ้ายักษ์ขายได้แล้วเหรอ ได้เท่าไหร่พี่
เขามาเอาไปเมื่อวาน
1 ล้าน ล้านถ้วนเลยบ่
นั่นแหละ ลดเขาอีก 20,000 เหลือ 980,000
อ๋อ ลดให้เขาด้วยบ่
ใช่
ค่าน้ำมัน
ค่ากันชน
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนกันชนใหม่ให้เขาอีก 2,800 เองนะ กันชนนั่นน่ะ 20,000 เดี๋ยวบ่ายโมงก็พี่ก็กินข้าวแล้ว นั่นแหละ
เดี๋ยว
โอ้ กินข้าวบ่ายโมงนี่แหละ
จะให้ออกสื่อ จะออกสื่อได้ไหม
อะไรครับ
ออกสื่อได้ป่ะ
ออกสื่อ
นั่นแหละ
เป็นไรผมอะ
โอ้ย ทำไมหน้ามืด หรือมันย้อนแสงหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในร่ม
อยู่ในร่ม กินข้าวด้วยกันนะ
อ๋อ กับข้าว
ใช่ ใช่ ผมเอากับข้าว
เดี๋ยวโดนหัก
ผมมาชวนเลยนะเนี่ย ผมเดินมาชวนเลยนะเนี่ย
กลัวหัก กลัวหัก
ใช่เหรอ กลัวหัก
ใช่
หนู
หักเงินน่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันเหลืองนะครับ ว่าจะติดหรือว่า
ไป เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันครับ ข้าว เดี๋ยวเขาไม่อิ่มกัน เดี๋ยวจะชวนหนึ่ง สอง มีสมาชิกมากินด้วยสองคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะหุงข้าวเผื่อครับ ไป เดี๋ยวเราไปหุงข้าวก่อนครับ มาเด้อ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเด้อ ลูกพี่ จะกินข้าวด้วยกันก่อนค่อยกลับ ข้าวน่าจะไม่พอครับ ต้องหุงข้าวเพิ่มหน่อย สักหน่อย วิ่งนี้ก็ลอกเสร็จแล้วครับ เหลือดินอีกแค่นี้แหละ นิดเดียวครับ เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ ดีไม่ดีวันนี้น่าจะได้ย้าย น่าจะได้ย้ายวันนี้แหละ ผมว่า ไม่แน่ก็ย้ายพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่า ต้องรอดูครับ เดี๋ยวตอนบ่ายนี้ผมก็ต้องไปขับรถให้ฮิงครับ แล้วให้ฮิงมาดันดินแทน ให้ฮิงมาดันดิน มาเก็บงานครับ มีแต่เสี่ยฮิงเก็บงานเป็น กับเสี่ยติ่ง แต่จะให้เสี่ยฮิงมาขับรถไถ ไหนขอดูข้าวหน่อย ข้าวพอกันไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มสักหน่อย ข้าวก็จะหมดแล้วครับ เหลือแค่นี้แหละ ไม่พอกันกินแน่นอน หนึ่ง นี่ประมาณนี้ครับ ใส่ละ ฝาหม้ออยู่ไสวะ นี่แต่ฝาหม้อ อากาศร้อนๆ เย็นๆ แสบๆ ยังไงก็ไม่รู้ครับ ร้อนๆ เย็นๆ แสบๆ กะทิ รถกะทิ คนกะทิ เขากำลังถ่ายทำ หาหนู หนูน่าจะหมดแล้วครับ เพราะตอนนั้นตรงนี้หนูเยอะมากเลย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ที่ขุดกัน แล้วเขาตัดอ้อยเสร็จ หนูมันน่าจะมาอยู่แถวๆ นี้แหละ เพราะตอนนี้หนูเข้าป่าอ้อยหมดแล้วครับ ใส่น้ำ คน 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 ร้อนไหมจารย์ จารย์ชายอะ อะไรนะ โอ้ อุตส่าห์ชวนกินข้าวกลับบ้านซะก่อนเลย ดินด่วนนะ เซ็งเลยวะ จะให้กินฝีมือผมหุงข้าวหน่อย นี่ ประมาณนี้แหละ นี่ ง่าย เอาคลุมไว้อย่างนี้แหละ
แค่ช่างเขามาดึงให้เราอะ ดึงแค่ปีหลัง
แล้วก็ขุดเลยใช่ไหม
เราก็ทำงานได้แล้ว
อ๋อ อันนี้ขุดแบบไม่ได้เอาหกล้อไปทอยบ่
ไม่ งบมันเหลือแค่นิดเดียว
ขุดสระใหญ่ไหม
สระ 7 ไร่
สระ 7 ไร่ ขุดสระ 7 ไร่ไม่ต้องเอาหกล้อเลยบ่ เอาแมคโครคันเดียวทอยเอาเลยนะ
ก็ขุดโยนมาปั้นคู
ขุดลึกไหม
ก็คูจนคูเขาจะได้ ปั้นคูจนคูเขาได้อะ
ตรงสระลูกนั้นนะ มันเป็นสระเก่าหรือสระอะไร
สระเก่า
อ๋อ ลอกแค่สระเก่า ขี้เลนเยอะ
ขี้เลนไม่ต้องห่วง
แล้วไอ้ขี้เลนนี่เอาไปไหนอะ ก็ต้องเอาหกล้อมาทอยไม่ใช่เหรอ
อยู่ในนั้นแหละ
ความลึกก็ได้เท่านั้นแหละงั้นน่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่เอาขี้เลนออก เอาความลึกแค่นั้น แค่ดึงสโลปเฉยๆ
แค่แต่งคู
อ๋อ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ